สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าจะซื้อหุ้น KBANK อย่างไรนะครับให้ได้กำไรนะ ซึ่งเป็นการพิสูจน์การซื้อขายนะครับโดยใช้เครื่องมือทางการเงินเนี่ย3ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือ MACD ตัวที่ 2 ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA และตัวสุดท้ายก็คือ ADX อยากรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราลงทุนในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาของหุ้น KBANK นี้ เครื่องมือตัวไหนจะให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปดูผล Back Test เนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูงบการเงิน 5 ปีล่าสุดของหุ้น KBANK กันก่อนนะครับ และนี่นะครับก็คือหน้าตาของงบการเงินของหุ้น KBANK นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการทำกำไรของเขากันดูดีกว่านะครับ ในปี 60 เนี่ยได้กำไรไป 14.35 บาทต่อหุ้นนะครับ ปี 61 เนี่ย 16.07 บาทต่อหุ้น ปี 62 16.18 บาทต่อหุ้น ปี 63 12.42 บาท และปี 64 ไตรมาสเดียวนะครับได้ไป 4.35 บาทต่อหุ้นนะครับ จะเห็นได้ว่ากำไรของเขานะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากอะไรนะ เอาเป็นว่ากำไรของเขาอ่ะคงที่แล้วกันนะครับ ในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ยังทำกำไรสม่ำเสมอนะเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการจ่ายเงินปันผลของเขากันดูดีกว่านะครับ ในปี 60 เนี่ยจ่ายเงินปันผลไปนะครับ 1.72% นะครับ ปี 61 เนี่ยจ่ายเงินปันผล 2.16% ปี 62 2.65% ปี 63 4.43% ปี 64 เนี่ยจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 2.34% นะครับ เอาเป็นว่าเขาจ่ายเงินปันผลประมาณ 2% ต่อปีแล้วกันนะครับผมกดเกรดซะจริงๆเนาะได้ไป 2% เท่านั้นเองนะ ดังนั้นเนี่ย KBank นะครับไม่ใช่หุ้นปันผลนะครับใครที่จะซื้อแล้วกินเงินปันผลเนี่ยอาจจะรอนานหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูการเคลื่อนไหวราคาในช่วง 15 ปีของเขากันดูดีกว่านะครับ ผมก็ได้ back test นะครับตั้งแต่ปี 2564 นะครับ ดังนั้นผมย้อนไปถึงปี 2549 กันเลยทีเดียวนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูการเคลื่อนไหวราคาของเขากันดูดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากปี 2549 กันเลยดีกว่านะครับช่วงนี้นะครับผมให้เป็นช่วงที่มีการเคลื่อนไหวทางด้านไซด์เวย์แล้วกันนะครับ จนถึงประมาณกลางปี 52 นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ เขาก็มีการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับเปลี่ยนแนวโน้มไปไหน เปลี่ยนแนวโน้มไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โอ้โห ขึ้นไกลเลยทีเดียวนะครับเขาขึ้นมาจนถึงประมาณปี 58 เลยนะ ก็ขึ้นมาโอ้โหจากราคาประมาณ 70 บาทนะจนถึงราคา 250 บาทนะครับเรียกได้ว่าทำนิวไฮเลยดีกว่านะครับต่อจากนั้นนะครับเขาก็มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มนะขาลงนะโอ้โหจากปี 58 ไปปี 59 นะครับลงมาแรงเลยทีเดียวนะครับจาก 250 บาทเนี่ยเหลือประมาณ 150 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีการเด้งตัวขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ถึงยอดไฮเดิมนะแล้วก็มีการย่อตัวลงต่อไปนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็มีการเด้งขึ้นหน่อยแล้วก็ย่อตัวนะแบบนี้นะตอนที่เขาลงเนี่ยเขาลงมีลักษณะเป็นคลื่นเหมือนกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองแบ่งเป็นช่วงๆกันดูดีกว่านะครับในช่วงที่ 1 นี้นะครับผมให้เป็นช่วงเดินทางแบบไซด์เวย์แล้วกันนะครับนี่ก็คือช่วงที่ 1 นะจากปี 49 จนถึงประมาณปี 52 เนาะก็กินระยะเวลาไปทั้งหมดเนี่ย3 ปีนะครับผมให้เป็นแนวโน้มไปด้านข้างแล้วกันนะครับในช่วงปี 52 นะโดยประมาณนะจนถึงประมาณปี 58 นะครับจนถึงประมาณปี 58 นะประมาณนี้แล้วกันนะครับแนวโน้มของเขานะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีการขึ้นลงไซด์เวย์นิดหน่อยนะครับแต่แนวโน้มโดยรวมเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับจากปี 52 ไปปี 58 เนี่ยโอ้ระยะเวลาถึง 6 ปีกันเลยทีเดียวนะครับและต่อจากนั้นนะครับนี่เลยนะครับเอายาวๆกันไปนะครับ จากปี 58 นะครับประมาณปี 58 จนถึงประมาณปี 64 นะกินระยะเวลาไปทั้งหมดประมาณ 6 ปีนะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับจุดเริ่มต้นของเขานะจากราคาประมาณ 250 บาทตอนนี้นะครับย่อมาถึงราคา 120 บาทแล้วก็หายไปประมาณ 50% แล้วทีเดียวนะครับใครที่ซื้อยอดดอยนี้คงเจ็บช้ำน่าดูเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟแท่งเทียนของเขากันดูดีกว่านะครับนี่ก็เป็นกราฟแท่งเทียนนะครับของ KBank นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เครื่องมือทางการเงินอะไรเลยนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นเขียวๆแดงๆแบบนี้นะครับ เราก็ไปปรุงแต่งตามอัธยาศัยเลยนะตามความรู้ความสามารถของเราเลยนะก็คือใส่เส้นแนวรับแนวต้านใส่เครื่องมือทางการเงินโอ้โหละเลงกันไปเลยนะบางคนนี่ใส่จนผมมองไม่เห็นราคาเดิมเลยอะครับโหงงเลยนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเลยเนี่ยผมแนะนำนะครับลองใส่เครื่องมือทางการเงินง่ายๆดูไหมครับตัวแรกเป็น MACD กันดูดีกว่านะครับว่าเขาจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับจะเห็นได้ว่า MACD นี่นะครับแหมมีสัญญาณลวงหลอกเหมือนกันเนาะในช่วงที่เขามีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงนะครับจะเห็นได้ว่าบ่อยกันเลยทีเดียวนะครับอย่างนี้ไม่โสพีเท่าไหร่นะครับน่าจะได้กำไรน้อยนะแต่ในช่วงขาขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าเขาแก้ตัวนะก็มีแนวโน้มที่ดีนะเกาะเทรนได้ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือนะครับกลายเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA กันดูดีกว่านะครับว่าเขาจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับเครื่องมือ EMA นี้นะครับแหมในตอนเทรนขาขึ้นเนี่ยก็มีสัญญาณให้ไปขายพอสมควรนะครับแบบนี้ได้กำไรไม่ค่อยเป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า EMA เนี่ยเขาจะมีความเร็วในการให้สัญญาณซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเร็วที่สุดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าแหมบางทีเกิดสัญญาณ false signal นะครับก็คือสัญญาณลวงหลอกนะบ่อยกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือกลายเป็น ADX กันดูดีกว่านะครับ เครื่องมือ ADX เนี่ยก็ให้ความเร็วนะครับกลางๆนะอยู่ระหว่าง MACD และ EMA นะครับก็อยู่ในความเร็วกลางๆนะไหนขอดูซิการเกาะเทรนของเขาก็ยังเกาะเทรนได้ดีนะครับออกก็ออกได้จังหวะนะอย่างนี้ดีพอสมควรนะครับใช้ได้ทีเดียวนะแต่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าถ้าเกิด sideway ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ADX เนี่ยเอาเรื่องเลยทีเดียวนะจะเกิดสัญญาณลวงหลอกได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน time frame กันดูดีกว่านะครับเพราะว่าหุ้นบางตัวนี้นะครับแหมบางทีเขาก็ไม่ถูกจริตกับ time frame day เนาะบางทีไปถูกจริตกับ time frame week เนาะโอเคแล้ว KBank ล่ะครับจะเป็นอย่างไรนะครับถ้ามองแบบนี้นะน่าจะได้กำไรงามเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณการซื้อขายของ ADX นะครับใน time frame week เนาะก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่เขามีเทรนขาขึ้นเนี่ยก็ให้ไปถือนะครับในช่วงที่มีเทรนขาลงเนี่ยก็ให้ไปขายแบบนี้น่าจะได้กำไรงามพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือกันดูดีกว่านะกลายเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA กันดูดีกว่านะครับเขาจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับก็ไม่เลวร้ายนะไอช่วงที่มีแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยก็ให้ไปถือยาวๆนะครับแต่ว่าช่วงที่มีแนวโน้มขาลงนะครับเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA นี้ก็ยังให้เราไปซื้ออยู่นะแบบนี้อาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้เราได้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูเครื่องมือ MACD กันดูดีกว่านะครับสำหรับ MACD นี้นะครับแหมก็เกาะเทรนได้ใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับแต่จะไปขายช้าไปนิดนึงนะครับแบบนี้กำไรหายไปนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่เลวร้ายอะไรนะช่วงที่มีแนวโน้มขาลงเนี่ยก็ไม่ได้ให้เราไปถือนะครับเอาละครับถ้าเกิดเรามองแบบนี้เราคงมองภาพไม่ออกเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูการเปรียบเทียบในรูปแบบของตารางกันดีกว่านะครับโอเคนี่ก็เป็นตารางการเปรียบเทียบนะครับการซื้อขายของธนาคารกสิกรไทยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูจำนวนครั้งในการซื้อขายกันดูดีกว่านะครับ ADX ใน Time Frame Day นี้นะครับให้จำนวนครั้งในการซื้อขายที่บ่อยกันเลยทีเดียวนะครับ164 ครั้งนะครับกำไร 52 ครั้งขาดทุน 112 ครั้งเลยทีเดียวนะครับเท่ากับว่านะครับเราลงทุนประมาณ 3 ครั้งนะเรากำไรนะประมาณ 1 ครั้งและจะขาดทุน 2 ครั้งนะเรียกได้ว่าเจอผลขาดทุนเนี่ยมากกว่ากำไรนะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับเราก็ยังได้กำไรในการลงทุนอยู่นะครับสำหรับเครื่องมืออันดับ 2 ก็คือ MACD ใน Time Frame Day เนี่ย 149 ครั้งนะครับกำไร 52 ครั้งขาดทุน 97 ครั้งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1ต่อ2เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วให้ผลตอบแทนที่เป็นผลขาดทุนนะครับแบบนี้อาการน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูการทำกำไรกันดูดีกว่านะครับการทำกำไรเนี่ยผมคิดเป็นแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเครื่องมือตัวไหนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดนะครับนั่นก็คือเครื่องมือ ADX ใน Time Frame Week นะครับให้ผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้น 15 ปีนี้นะครับให้ไปที่ 9.73% นะครับถ้าเกิดมาหารเฉลี่ยต่อปีก็ให้ผลตอบแทนประมาณปีละประมาณ 20% เลยทีเดียวนะครับอันนี้เรายังไม่รวมเงินปันผลอีกประมาณ 2% นะครับโอ้โหจะเห็นได้ว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องมือที่ขาดทุนมากที่สุดดีกว่านะครับเครื่องมือที่ได้บวยก็คือ MACD ใน Time Frame Day นะครับให้ผลขาดทุนอยู่ตัวเดียวเลยนะครับเนี่ยติดลบไป 3.72% นะครับเรียกได้ว่าผ่าเราออกมาเลยทีเดียวนะครับขาดทุนอยู่ตัวเดียวนะครับเอาละถ้าเกิดเรามองแบบนี้เราอาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูการเปรียบเทียบในรูปแบบของกราฟกันดูดีกว่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟเปรียบเทียบในช่วงค่าเงินในการลงทุนดีกว่านะครับช่วงที่เรามีเงินลงทุนต่ำสุดและสูงที่สุดนะครับเพื่อดูว่าเครื่องมือตัวไหนเนี่ยที่มีความเสี่ยงสูงนะครับจะเห็นได้ว่า MACD ใน Time Frame Day เนี่ยมีความเสี่ยงสูงเลยทีเดียวนะครับที่จะทำให้เงินในพอร์ตของเราเนี่ยเหลือเพียงประมาณ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 300,000 กว่าบาทเท่ากับว่าเราเนี่ยอาจจะเห็นผลขาดทุนนะครับใหญ่ถึง 70% เลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะกันเลยทีเดียวนะสำหรับเครื่องมืออื่นนะครับถือยาว 15 ปีนะครับ EMA ใน Time Frame Day ADX ใน Time Frame Day นี้นะครับแหมจะให้ผลขาดทุนโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ 35-40% เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่านะครับใน Time Frame Day นี้นะครับมีความเสี่ยงที่สูงกันเลยทีเดียวนะครับและก็ถือยาว 15 ปีเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่สูงเนาะสำหรับเครื่องมืออื่นนะครับ MACD ใน Time Frame Week EMA ใน Time Frame Week และ ADX นะครับก็มีความเสี่ยงที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับอยู่ในช่วง 10-25% นะครับก็ถามว่าเยอะไหมนะครับก็อยู่ในช่วงกลางๆนะครับการลงทุนก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่จะสังเกตเห็นได้ว่า Time Frame Week เนี่ยโอเคกันเลยทีเดียวกับหุ้น KBANK นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองไปดูผลตอบแทนกันดูดีกว่านะครับว่าความเสี่ยงต่ำแล้วผลตอบแทนจะดีหรือเปล่านะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ MACD ใน Time Frame Day เนี่ยโอ้โห มีความเสี่ยงสูงนะครับผลตอบแทนก็ยังต่ำอยู่นะครับสำหรับเครื่องมือที่ได้อันดับ1เลยนะครับนั่นก็คือ ADX ใน Time Frame Week นะครับมีความเสี่ยงที่ประมาณ 25% เนาะจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมีความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะและก็ผลกำไรเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับ EMA ใน Time Frame Week เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับได้ไป 1,500,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมเงินปันผลอีกประมาณ 2% ต่อปีนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าความเสี่ยงต่ำเนี่ยผลตอบแทนก็สูงได้เหมือนกันนะครับความเสี่ยงสูงเนี่ยผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงตามนะครับโอเคถ้าเกิดเรามองแบบนี้เนี่ยเราคงมองไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราลองไปหาเฉลี่ยต่อปีกันดูดีกว่านะครับเหมือนว่าเราเนี่ยปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ปีที่15เนี่ยเราก็ตัดแล้วเราก็มาเฉลี่ยผลกำไรนะครับว่าต่อปีเนี่ยได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าถ้าเกิดเราลงทุนในหุ้น KBANK แล้วเนี่ยเราจะสามารถมีเงินใช้จ่ายในแต่ละปีประมาณเท่าไหร่นะครับเอาละครับนี่ก็เป็นกราฟนะครับเปรียบเทียบนะครับผลตอบแทนในแต่ละปีนะครับจะเห็นได้ว่า ADX ใน Time Frame Week นะครับให้ผลตอบแทนที่ดีเลยทีเดียวนะครับให้ผลตอบแทนไปปีละ 21,000 กว่าบาทนะครับถ้าเราจะรวมเงินปันผลอีก 2% นะครับ 2% ก็ประมาณ 20,000 บาทด้วยกันนะครับก็จะให้ผลตอบแทนโดยรวมแล้วนะครับปีละ 22% ต่อปีนะครับโหเป็นผลตอบแทนที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับปีละ 22% ต่อปีเนี่ยยาวนานติดกันถึง 15 ปีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอันดับ 2 ก็คือ EMA ใน Time Frame Week นะครับแหม Time Frame Week เนี่ยเขาเอาเรื่องจริงๆนะถ้าเกิดจะบวกเงินปันผลไปอีก 20,000 บาทนะครับเท่ากับว่าเขาให้ผลตอบแทนเนี่ยไปประมาณ 12% ต่อปีนะครับก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่มากเลยทีเดียวนะครับก็ยังยอมรับได้นะครับสำหรับถือยาว 15 ปีนี้นะครับให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะโดยรวมๆนะก็เป็นประมาณ 60,000 นะครับบวกเงินปันผลอีก 20,000 ก็กลายเป็นประมาณ 80,000 นะ 80,000 บาทต่อปีก็ประมาณ 8% นะครับ8% เนี่ยผมถือว่าเป็นผลตอบแทนนะครับขั้นต่ำนะครับที่เราเนี่ยควรจะได้นะหากเราลงทุนในหุ้นนี้นะครับดังนั้นเครื่องมือตัวไหนนะครับที่ให้ผลตอบแทนน้อยกว่าถือยาว 15 ปีแบบนี้นะครับตกรอบนะครับ ADX ใน Time Frame Day ก็ตกรอบนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดู MACD ใน Time Frame Day กันดูดีกว่านะครับเขาจะให้ผลตอบแทนเนี่ยขาดทุนไปปีละ 28,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารวมเงินปันผลเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะขาดทุนไปประมาณปีละ 0.8% นะครับนั่นก็คือประมาณปีละ 8,000 บาทนะครับถามว่าหนักหน่วงไหมนะครับก็ขาดทุนไม่มากแล้วกันนะครับสำหรับ MACD นะครับดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เราแล้วนะครับว่าเราจะเลือกลงทุนในเครื่องมือตัวไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผมนะผมเลือกได้นะเราคงไม่เลือกเครื่องมือ MACD ใน Time Frame Day จริงไหมครับเราคงจะไปเลือก ADX ใน Time Frame Week หรือไม่ก็ EMA ใน Time Frame Week นะหรือเลวร้ายที่สุดก็คงเป็น EMA ใน Time Frame Day นะจริงไหมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ Back Test หุ้น KBANK นะครับจะเห็นได้ว่านะครับแหม Time Frame ที่เขาเหมาะสมนะครับนั่นก็คือ Time Frame Week นะครับแต่ว่าถือยาวๆ 15 ปีนี้เนี่ยก็ไม่เหมาะสมกับเขาเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยหากเราจะลงทุนในหุ้น KBANK เนี่ยนะครับเราควรจะใช้เครื่องมือทางการเงินนะครับไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับขอเป็น Time Frame Week เนี่ยผลตอบแทนจะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใน Time Frame Day เนี่ยผลตอบแทนยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับดังนั้นหุ้นแต่ละตัวนะครับมีการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็มีการถูกจริตนะกับ Time Frame ที่แตกต่างกันนะครับขอให้เรานะครับเลือกใช้นะครับเครื่องมือที่เหมาะสมกับหุ้นตัวนั้นๆนะครับเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่เป็นที่น่าพอใจที่สุดนะครับโอเคนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยไม่มากก็น้อยเลย จะเห็นได้ว่าการทำกำไรในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่นั้นก็ยังขาดทุนอยู่ในตลาดนี้ อาจเป็นเพราะเขาไม่รู้ถึงวิธีการซื้อขาย หรืออาจจะรู้ถึงวิธีการซื้อขาย แต่เขาซื้อขายไม่ถูกจังหวะ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยขาดทุนนะครับ หากคุณสนใจจะรับข้อมูลนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะครับ ผมยินดีจะมอบข้อมูลเหล่านี้ให้กับคุณนะครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าถึงคลิปพิเศษนะครับ และข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่ผมได้มอบให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะพลิกการลงทุนของคุณนะครับ ให้มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยสามารถสมัครในปุ่มหรือในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยขอขอบคุณนะครับที่คุณเสียสละเวลาอันมีค่าเนี่ยมารับฟังรับชมคลิปเหล่านี้ และขอให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุน มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต และได้ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างเนี่ยให้เขามีความสุขเหมือนกับคุณต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ